เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเก็บกับดักหนูนะครับผม ก็หลาย วันแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ออกมาดักหนูนะครับผม FC หลายท่านก็ทักถามเข้ามาว่า ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ เวลาก็ไม่ค่อยว่างนะครับผม แล้วก็แถวๆนี้ก็มี คนดักอยู่ ประจำนะครับเมื่อวานก็ มา มีน้าท่านหนึ่งนะครับมาดักไว้ แล้วก็ผมก็เลยดักไว้แค่2 อันนะครับผม ตรงที่คิดจะไปดักก็ น้าท่านนั้นก็ดักตัดหน้าไปแล้วนะครับผม ก็เลยดัก2 อันนะครับ จะได้ตัวไม่ได้ตัวก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถึงแล้วครับ อันนี้ โอ้ตรงนี้ไม่ได้ดัก แถว อ๋อดักตรงนี้ แหลกบ่ได้ อยู่ดีเฉย สภาพหมายก็ยังเป็นข้าวเขียวนะครับผม หมายสวยๆก็ต้องเป็นข้าวเหลืองนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่ามันมีแค่2 อัน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็กะว่าจะดักสัก10 อันนะครับพอดีท่านน้าท่านนั้นมาดัก ตรงที่เราจะไปพอดีก็เอามันตรงนี้แหละ2 อันพอได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ ผมเห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้โห หนูแมวเนี่ย ได้ตัวได้การแล้วครับผม โอ้โหยังใหญ่เลยนะครับผม นี่ฮะ ดูลักษณะ การกัด นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะกัดแล้วก็ดึง นะครับเหตุผลที่ว่า เหยื่อมันอยู่ได้นานนะครับมันจะไม่ได้กินนะครับพอกัด แล้วก็ดึงแล้วก็สลิงมันก็จะล็อกนะครับผม หมายที่ผมปักนะครับก็ตรงนี้นะครับผม คือเราอ่านทางให้ออกนะครับ ผมเห็นว่าตรงนี้มันมีร่องรอยการเดินนะครับผม น่าจะเดินมาจากในช่องนี้นะครับ แล้วก็ออกมา ผมก็เลยดักประมาณตรงนี้นะครับ ขวางๆไว้นะครับ นี่นะครับผมทางเดินมาตรงนี้ บางท่านดักไปตรงนี้เลย ไม่ถูกต้องนะครับ ให้ดัก ขวางๆแบบนี้นะครับผม คือผ่านมาจากทางนี้ก็ได้ ผ่านมาจากตรงนู้นผ่านมาก็ได้ ถ้าหนูผ่านนะครับ ไม่รอดครับผม แต่ถ้าเราปักไว้อย่างนี้ เกิดมันมาข้างหลังนี่นะครับผม บางทีมันอาจจะปีนทางหลังด้วงนะครับ มันก็อาจจะลั่นได้ แต่ถ้าเรามาทางนี้แล้วก็ ไม่ค่อยพลาดนะครับผม นี่ครับ อย่างใหญ่ครับผม โอเคครับ ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยว่างก็เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม ทำผักนะครับผม ปลูกถั่วฝักยาวไว้ใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับผม ก็พอได้ไปผัดนะครับผม2 อัน 1 แต้ม แล้วพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือว่าจาก Shopee นะครับผม ก็จะดักให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ว่าวิธีการดักเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะ มาหาดักหนูให้ท่านได้รับชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาแล้วครับ